ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มู่หลงเทียนชิงและมู่หลงหงเหลียนล้วนรู้จักเม็ดยาสวรรค์ท้าพิภพที่สำคัญทั้งสองคนยังสามารถยืนยันได้ว่าเม็ดยาที่เฉินเซี่ยงนำออกมาแสดงเป็นเม็ดยาสวรรค์ท้าพิภพจริงๆดังนั้นเมื่อเฉินเซี่ยงพูดว่าตนเองเป็นผู้กลั่นปรุงเม็ดยาชนิดนี้มันก็สร้างความตกตะลึงให้แก่ทั้งสองโดยเฉพาะมู่หลงหงเหลียนที่นั่งงงจนเป็นไก่ตาแตก ข้าไม่รู้วิธีกลั่นปรุงมันเม็ดยาชนิดนี้กลั่นปรุงได้ยากมากข้าเคยได้รับสมุนไพรแต่ก็ล้มเหลวไปในการกลั่นปรุงมู่หลงเทียนชิงกล่าวขึ้นหลังจากรู้ว่าเฉินเซี่ยงสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาสวรรค์ท้าพิภพก็ทำให้เขามีความหวังว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาฟื้นฟูหลักฐานพลังได้จริงๆการกลั่นปรุงเม็ดยาฟื้นฟูหลักฐานพลังเป็นปัญหาที่รบกวนจิตใจของเขามานานหลายปีเนื่องจากเขามีสมุนไพรส่วนผสมครบครันแต่ไม่อาจกลั่นปรุงมันได้ด้วยตนเองขณะที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนใดยอมให้ความช่วยเหลือในการกลั่นปรุง นี่คือสมุนไพรส่วนผสม มู่หลงเทียนชุนนำกล่องหยกสีเขียวออกมายื่นส่งให้มู่หลงหงเหลียนก่อนที่นางจะส่งต่อให้เฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงรับกล่องหยกมาเปิดตรวจสอบทันทีเขาพบไอเย็นพวยพุ่งพุ่งออกมาจากด้านในก่อนจะมองเห็นสมุนไพรที่ถูกแช่แข็งเอาไว้มันเป็นการรักษาสภาพสมุนไพรให้สดใหม่ด้วยกล่องหยกที่กลั่นสร้างมาเป็นพิเศษ สมุนไพรมีสภาพดีอยู่หรือไม่ มู่หลงเทียนชิงเอ่ยถาม สมุนไพรคงความสดใหม่เป็นการเก็บรักษาที่ดีเยี่ยมเฉินเซี่ยงพยักหน้าสมุนไพรส่วนผสมมีเท่านี้ใช่หรือไม่ ภายในกล่องหยกมีสมุนไพรเพียง2ชนิดเท่านั้นมันเป็นต้นไผ่สีทองและสีแดงลำต้นมีขนาดเทียบเท่านิ้วมือซึ่งถือว่าค่อนข้างเล็ก ใช่มันมีชื่อว่าไผ่จินเร้นลับไผ่ชนิดนี้จะมีสีแดงและทองการเพาะปลูกจำเป็นต้องใช้เวลา100,000 ปีแน่นอนว่าต้นไผ่ทั้งสองมาจากการเพาะปลูกของข้าเองมู่หลงเทียนชิงกล่าวเจ้าสามารถกลั่นปรุงมันได้ทันทีข้าเชื่อว่าเม็ดยาชนิดนี้ไม่ยากเกินไปสำหรับเจ้าเพราะเจ้าเป็นผู้บรรลุการกลั่นปรุงเม็ดยาสวรรค์ท้าพิภพ แล้วเม็ดยาชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เม็ดยาชีพจรเทพส่วนใหญ่ใช้ในการฟื้นฟูเส้นชีพจรกฎพลังเต๋าที่เสียหายขั้นร้ายแรงปัจจุบันเส้นชีพจรกฎพลังเต๋าของข้าเสียหายอย่างหนักหน่วงส่งผลให้ไม่สามารถไหลเวียนนบลังท้าพิภพได้แต่หากได้กินเม็ดยาชนิดนี้ลงไปข้าจะสามารถฟื้นฟูเส้นชีพจรกฎพลังเต๋าคืนมาได้มู่หลงเทียนชิงยืนขึ้นช้าๆพลางกล่าวต่อว่าข้าไม่เคยกลั่นปรุงมันมาก่อนจึงไม่รู้ว่ามันมีความยากลำบากในแง่มุมใดบ้าง ฉะนั้นแล้วต้องฝากเจ้าด้วย เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขารู้ดีว่าตนเองเป็นเพียงความหวังเดียวที่เหลืออยู่ของมู่หลงเทียนชิง เฉินเซี่ยงข้าเชื่อว่าเจ้าทำสำเร็จ มู่หลงหงเหลียนเดินมาบีบมือของเขาแน่นชีวิตของท่านอาจารย์ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว รับรองว่าข้าจะประสบความสำเร็จ เฉินเซี่ยงหันมองไปยังห้องหินข้าจะเข้าไปกลั่นปรุงภายในนั้น มู่หลงหงเหลียนเดินมาส่งเฉินเซี่ยงหน้าห้องหินจากนั้นเฉินเซี่ยงจึงหันไปบอกกับเฉินไช่ให้ช่วยระวังความปลอดภัยก่อนจะแยกตัวเข้าไปด้านใน เฉินไช่ผู้นี้มีความแข็งแกร่งมากมิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถเข้าขัดขวางกลุ่มบรรพกาลสกุลมู่หลงได้แม้จะเป็นการขัดขวางเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่ไม่ใช่ว่าใครจะทำแบบนั้นกันได้ง่ายๆหลังจากเฉินเซี่ยงเข้าสู่ห้องลับเขาก็จัดตั้งเขตแดนพลังการเวลา3ระดับทันที ซือจิงเจ้าคิดว่าสมุนไพรชนิดนี้ใช้เวลาเพาะปลูกนานเท่าไหร่ ดูเหมือนอาวุโสมู่หลงมีสมุนไพรเพียงชุดเดียวดังนั้นพวกเราจำเป็นต้องเพาะปลูกสำรองเอาไว้เฉินเซี่ยงกล่าว แม้เฉินเซี่ยงมั่นใจว่าตนเองจะกลั่นปรุงได้สำเร็จแต่อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนอกจากนี้เขายังคิดว่าสมุนไพรชนิดนี้ควรค่าแก่การเพาะปลูกเอาไว้ทำให้ต้องการขยายพันธุ์ในพระราชวังหยก ประมาณ10 วัน เจียงซือจิงนึกตรองแล้วจึงกล่าวแน่ละว่า10 วันที่นางกล่าวหมายถึงช่วงเวลาของโลกภายนอก ดีเช่นนั้นเจ้าลงมือเพาะปลูกมันก่อน เฉินเซี่ยงยังไม่เริ่มกลั่นปรุงยาเพราะจำเป็นต้องรอให้การเพาะปลูกไผ่จินหงเร้นลับเสร็จสิ้นเสียก่อน การคำนวณของเจียงซือจิงค่อนข้างแม่นยำ เมื่อครบกำหนด10 วันนางก็ตัดลำต้นของไผ่จินหงเร้นลับส่งมอบให้เฉินเซี่ยง หลังจากได้รับไผ่จินเร้นลับเฉินเซี่ยงจึงนำไปวางในเตาเทพสวรรค์สังสรรค์เริ่มการสกัดกลั่นในทันที กระบวนการสกัดกลั่นเป็นไปอย่างราบรื่นหากนำไปเปรียบเทียบกับการสกัดกลั่นผลสวรรค์ท้าพิภพก็กล่าวได้ว่ามันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เฉินเซี่ยงใช้วิธีการที่ชำนาญสกัดกลั่นต้นไผ่ทั้งสองสีจนเสร็จสิ้น จากนั้นจึงควบคุมให้ก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรทั้งสองชนิดเข้าผสานหลอมรวมกัน เจ้าไม่ใช้หลักการแตกสาขาหรอกหรือ ฟงเคอเอ๋อกล่าวถาม นางเห็นว่าเฉินเซี่ยงเตรียมจะเริ่มการควบแน่นเม็ดยาแล้ว ไม่จำเป็นเม็ดยาชนิดนี้ไม่ได้ส่งเสริมการบ่มเพาะรากฐานพลังต่อให้กลั่นปรุงเป็นเม็ดยาคุณภาพสูงแต่จะไม่เพิ่มคุณประโยชน์อย่างไรนักเฉินเซี่ยงกล่าวตอบ แต่ข้าไม่คิดเช่นนั้นหากเป็นเม็ดยาคุณภาพสูงก็สมควรส่งผลให้การฟื้นฟูมีความรวดเร็วยิ่งขึ้นฟงเคอเอ๋อกล่าว เข้าใจแล้วเช่นนั้นข้าจะใช้หลักการแตกสาขายอกระดับคุณภาพ กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ได้ขับเคลื่อนหลักการแตกสาขาทันทีระหว่างนั้นเขาได้ค้นพบว่าก้อนกลุ่มพลังจากไผ่จินหงเร้นลับทั้งสองสีมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยทำให้ขั้นตอนการแตกสาขาใช้เวลาไม่นานนัก มันเป็นสมุนไพรชั้นท้าพิภพระดับเทพจริงหรือนี่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเพราะการขับเคลื่อนหลักการแตกสาขาครั้งนี้ทำให้เขาสร้างก้อนกลุ่มพลังย่อยเป็นจำนวนมากได้อย่างง่ายดาย ทำไมมันง่ายดายขนาดนี้ฟงเคอเอ๋อเคยเห็นการขับเคลื่อนหลักการแตกสาขามาหลายหนแล้วในแต่ละครั้งเฉินเซี่ยงจะสร้างก้อนกลุ่มพลังย่อยขึ้นมาได้ยากมาก แต่ปัจจุบันเขาใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญพวกเราร่วมมือกันควบแน่นเม็ดยาก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับเริ่มการควบแน่นเม็ดยาทันที เมื่อกระบวนการควบแน่นเม็ดยาดำเนินไปได้สักระยะทั้งสองกลับพบว่าการควบแน่นเม็ดยามีความยากอย่างยิ่ง การควบแน่นเม็ดยาไม่มีความคืบหน้าเลยด้วยซ้ำพวกเราจะทำอย่างไรดี ฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้น นางเคยทดลองด้วยการปะทุพลังที่รุนแรงก็แล้วแต่มันยังไม่มีความคืบหน้าใดๆยามนี้นางรู้สึกว่าการควบแน่นเม็ดยาชีพระจีเพรพมีความยากยิ่งกว่าการควบแน่นเม็ดยาสวรรค์ท้าพิภพเสียด้วยซ้ำ ดูเหมือนนี่จะเป็นวิธีเดียวเท่านั้นเฉินเซี่ยงแบ่งก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรออกเป็น3ก้อนกลุ่มย่อยแล้วจึงควบแน่นมันแยกส่วนกัน หลังจากแบ่งก้อนกลุ่มพลังสมุนไพรเฉินเซี่ยงกับฟงเคอเอ๋อจึงมีความก้าวหน้าในการควบแน่นเม็ดยาทว่าขั้นตอนเป็นไปอย่างช้าเฉื่อย การควบแน่นเม็ดยามีความยากมากจริงๆฟงเคอเอ๋อออกปากบ่นอย่างอดไม่ได้ นางขับเคลื่อนพลังมาตลอด1 เดือนเต็มแต่ก้อนกลุ่มพลังยามีขนาดเล็กลงเพียงน้อยนิดเท่านั้นเฮ้ออรู้แบบนี้ข้าไม่ยุให้เจ้าใช้หลักการแตกสาขาซะก็ดี ต่อให้ไม่ใช้หลักการแตกสาขาการควบแน่นเม็ดยาก็เป็นเรื่องยากอยู่ดีเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นปัจจุบันพวกเขายังคงควบแน่นเม็ดยาภายใต้เขตแดนพลังการเวลาอย่างต่อเนื่อง หลังจากผ่านไป1 ปีทั้งสองก็ได้เสร็จสิ้นการควบแน่นเม็ดยา3 เม็ดสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงและฟงเคอเอ๋อถึงกับถอนหายใจออกมาพร้อมกัน เพราะในที่สุดพวกเขาก็กลั่นปรุงเม็ดยาชีพจรเทพได้สำเร็จ ต้องทราบด้วยว่าขั้นตอนเบื้องต้นใช้เวลารวมกันเพียงวันเศษๆเท่านั้นทว่าขั้นตอนการควบแน่นเม็ดยากลับต้องใช้เวลานานเป็นปี เป็นอันเรียบร้อยได้เวลาทดลองผลสรรพคุณของเม็ดยาฟงเคอเอ๋อกล่าวขึ้นบางทีเม็ดยาชีพจรเทพอาจให้การส่งเสริมแก่เจ้าได้ เฉินเซี่ยงต้องการทดสอบสรรพคุณเช่นกันและเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาจึงกลืนเม็ดยาอย่างไม่รอช้า ทันทีที่เม็ดยาชีพจรเทพเริ่มการกลั่นย่อยพลังสรรพคุณก็ได้พวยพุ่งพุ่งเข้าสู่โลกทะเลเทพอย่างรวดเร็วครั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงมองเห็นเส้นพลังงานสีดำปรากฏในโลกทะเลเทพอย่างน่าประหลาดมันเป็นเส้นพลังงานที่เชื่อมต่อระหว่างท้องฟ้ากับภาคพื้นของโลกทะเลเทพ สิ่งนี้คืออะไร เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นหลังจากนั้นเขาก็ได้อธิบายสิ่งที่พบเห็นให้ฟงเคอเอ๋อได้รับรู้ ฟงเคอเอ๋อไม่อาจรู้ได้ว่ามันคืออะไร นางกล่าวกับเขาว่าพวกเรานำเม็ดยาไปให้อาวุโสมู่หลงกินดูก่อนบางทีเขาอาจรับรู้เกี่ยวกับมันก็เป็นได้ เฉินเซี่ยงกลั่นปรุงยาภายใต้เขตแดนทางการเวลาส่งผลให้โลกภายนอกผ่านช่วงเวลาไปประมาณ10 กว่าวัน ดังนั้นหลงเทียนชิงจึงรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นเขาเดินออกมาจากห้องลับปรุงยา อย่าบอกนะว่าเจ้าล้มเหลว มู่หลงเทียนชิงรู้ว่าการกลั่นปรุงเม็ดยาชีพจรเทพจำเป็นต้องใช้เวลานานเป็นปีแต่นี่เพิ่ง ผ่านไปเพียง10 กว่าวันเท่านั้น อย่างไรกันที่ข้าจะล้มเหลว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพร้อมควักเม็ดยาชีพจรเทพยื่นส่งให้มู่หลงเทียนชิง เมื่อได้รับเม็ดยาจากเฉินเซี่ยงมู่หลงเทียนชิงถึงกับตกตะลึงไปยกใหญ่เนื่องจากเขายืนยันได้ว่ามันคือเม็ดยาชีพจรเทพไม่มีผิดเพี้ยน ไม่ผิดแน่มันคือเม็ดยาชีพจรเทพจริงๆมู่หลงเทียนชิงสูดหายใจลึกเจ้ากลั่นปรุงเม็ดยาได้รวดเร็วยิ่งนักต้องบอกเลยว่าเม็ดยาชั้นท้าพิภพระดับเทพล้วนไม่ได้กลั่นปรุงกันได้ง่ายๆใช่แล้วเม็ดยาชนิดนี้กลั่นปรุงได้ยากมากจริงๆเฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้มเขากับฟงเคอเอ๋อใช้เวลาควบแน่นเม็ดยานานเป็นปียิ่งไปกว่านั้นยังเป็นการปะทุพลังกันอย่างเอาจริงเอาจังมาโดยตลอด ท่านอาจารย์เขาอย่างถึงกฎพลังการเวลาคาดว่าเขาใช้เวลากลั่นปรุงเม็ดยาประมาณ 1-2 ปีมู่หลงหงเหลียนกล่าวขึ้นหลายวันที่ผ่านมา นางได้สัมผัสถึงความผันผวนของอำนาจพลังการเวลาจากห้องลับ มู่หลงหงเหลียนยังถึงกฎพลังการเวลาเช่นกันแม้ไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงขับเคลื่อนเขตแดนพลังในระดับใดแต่นางก็สามารถคาดเดาได้ใกล้เคียง ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้แต่ถึงอย่างไรการกลั่นปรุงเม็ดยาชีพจรเทพด้วยเวลา 1-2 ปีย่อมถือว่ารวดเร็วอยู่ดีมู่หลงเทียนชิงกล่าวเขาจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยสายตาชื่นชมยามนี้เขาคิดว่าวิธีปรุงยาของเฉินเซี่ยงสูงกว่าตัวเขา ผู้อาวุโสเชิญท่านกินเม็ดยาดูก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างสุภาพอ่อนน้อม เมื่อมู่หลงเทียนชิงกลืนเม็ดยาก็ต้องเผยสีหน้าประหลาดใจทันทีเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาย่อมกะเกณฑ์พลังสรรพคุณยาได้แม่นยำที่สำคัญสมุนไพรที่ใช้กลั่นปรุงยังมาจากการเพาะปลูกของเขาแต่ทว่าพลังสรรพคุณที่ได้สัมผัสมันแตกต่างจากที่เขากะเกณฑ์เอาไว้ แน่นอนว่าพลังสรรพคุณที่ปรากฏมีความรุนแรงเหนือความคาดหมายของเขาไปมาก หลังจากผ่านไปสองชั่วยามใบหน้าเหลืองซีดของมู่หลงเทียนชิงจึงปรากฏสีแดงเข้าเจือปนขณะที่คนอื่นๆเริ่มสัมผัสกลิ่นอายพลังท้าพิภพของเขาได้ ดูเหมือนว่าเส้นชีพจรกฎพลังเต๋าของเขาจะได้รับการฟื้นฟูจนสมบูรณ์ดีแล้ว ผู้อาวุโสข้ากลั่นปรุงเม็ดยาชีพจรเทพได้ทั้งหมด3เม็ดข้าทดลองกินมันไป1เม็ดก่อนจะค้นพบเส้นพลังงานสีดำปรากฏขึ้นในโลกทะเลเทพของข้าแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เฉินเซี่ยงกล่าว เส้นพลังงานสีดำมันเป็นลักษณะแนวตั้งและเชื่อมต่อกับท้องฟ้า เจ้าแน่ใจนะ มู่หลงเทียนชิงกล่าวถามสีหน้าตาตื่นโลกทะเลเทพของเจ้าปรากฏเส้นพลังงานสีดำจริงๆใช่ไหม เฉินเซี่ยงพยักหน้าใช่ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรและให้ประโยชน์อย่างไรที่สำคัญมันไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองหรือแม้กระทั่งกลิ่นอายจากปราณพลังมันตั้งคาเดอยู่กลางโลกทะเลเทพจนดูน่ารำคาญชะมัด มู่หลงเทียนชิงนิ่งงันไปครู่เขาสูดหายใจลึกเพื่อตั้งสติครั้นจึงกล่าวว่าเจ้าอาจไม่รู้ สิ่งที่ปรากฏถูกเรียกว่าเส้นชีพจรสวงสวรรค์ เส้นชีพจรสวงสวรรค์ มู่หลงหงเหลียนงงงันนางเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกและเมื่อนางหันไปมองเฉินไช่เฉินไช่จึงส่ายหัวช้าๆเส้นชีพจรสวงสวรรค์ถือเป็นเส้นชีพจรกดพลังเต๋าอีกชนิดหนึ่งที่หายากเส้นชีพจรกดพลังเต๋าทั่วๆไปจะเชื่อมต่อกับพลังงานในวัฏจักรหมื่นเต๋าแต่เส้นชีพจรสวงสวรรค์จะเชื่อมต่อกับพลังงานเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าโดยตรงมู่หลงเทียนชิงกล่าวนี่เป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญท้าพิภพในจุดสูงสุดพยายามแสวงหาเนื่องจากการดูดซับพลังงานจากเบื้องบนจะทำให้บ่มเพาะพลังเพื่อทะลวงระดับโดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งใด เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋ามีอำนาจพลังชนิดใด เฉินเซี่ยงไม่นึกฝันมาก่อนว่าการกินเม็ดยาชีพจรเทพจะทำให้บ่มเพาะเส้นชีพจรสวงสวรรค์ขึ้นมาเสียอย่างนั้น ข้าไม่รู้เหมือนกันมู่หลงเทียนชิงส่ายหัวพลางกล่าวส่วนเรื่องเส้นชีพจรสวงสวรรค์เป็นสิ่งที่ข้าได้ยินมาจากคนอื่นข้าไม่เคยประสบกับตนเอง เฉินไช่กล่าวว่าอำนาจพลังเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าที่แข็งแกร่งที่สุดสมควรเป็นอำนาจพลังสถานพิภพ อำนาจพลังสถานพิภพ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นว่าแล้วเขาก็หลับตาลงเพื่อทดลองดูดซับอำนาจพลังทันทีทว่าเส้นชีพจรสวงสวรรค์ไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองแต่อย่างใด ถูกต้องอำนาจพลังชนิดนี้สมควรเป็นอำนาจพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าแต่การดูดซาบไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันมีเงื่อนไขค่อนข้างสูงเฉินไช่กล่าวส่วนรายละเอียดของเงื่อนไขเป็นอย่างไรนั้นข้าไม่อาจรู้ได้เท่าที่ข้ารู้มาก็มีแค่นี้ เฉินไช่ผู้นี้เป็นยักษาสวรรค์โบราณจากเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าทำให้เขารับรู้เกี่ยวกับอำนาจพลังแห่งเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋า แน่นอนว่าเส้นชีพจรสวงสวรรค์จะสร้างข้อได้เปรียบให้แก่เจ้าเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้มู่หลงเทียนชิงกล่าวขึ้นปัจจุบันเขามีท่าทีกระฉับกระเฉงมากขึ้นแน่หล่ะว่ามันเป็นผลจากเม็ดยาชีพจรเทพ เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงพยักหน้าผู้อาวุโสตอนนี้อายุขัยของท่านเพิ่มขึ้นแล้วหรือยัง มู่หลงเทียนชิงพยักหน้าพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าอายุขัยข้าเพิ่มขึ้นมากแล้วสมควรใช้ชีวิตต่อไปเป็นหมื่นๆปีข้าต้องขอขอบคุณเจ้าจากใจจริง ไม่จำเป็นต้องสุภาพด้วยสถานการณ์ในตอนนี้พวกเราจำเป็นต้องพึ่งพากันและกันเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แท้จริงแล้วสกุลมู่หลงเป็นเพียงกลุ่มคนต่ำทรามทั้งที่เจ้ามีน้ำใจขนาดนี้แต่พวกมันกลับคิดร้ายต่อตัวเจ้าสมควรแล้วที่พวกมันพบเจอกับชะตากรรมเช่นนี้มู่หลงหงเหลียนกล่าวพลางสาแป่งเมื่อนึกถึงสิ่งที่สกุลมู่หลงปฏิบัติต่อเฉินเซี่ยงในครั้งอดีตนางก็รู้สึกเดือดดาลอยู่ไม่น้อยแม้ยามนี้อาณาจักรลับสกุลมู่หลงล่มสลายไปแล้วก็ตามที ช่างเถอะเรื่องมันผ่านไปแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะ ตอนนี้พวกเราแค่ระวังพวกสกุลเหอก็พอแล้ว อย่าลืมยักษ์สาสวรรค์โบราณเฉินไช่กล่าวขึ้นสั้นๆเมื่อได้ยินชื่อยักษ์สาสวรรค์โบราณเฉินเซี่ยงแทบหน้ามืดเสียเดี๋ยวนั้นเพราะพวกมันถือเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงยิ่งกว่าแต่เขากลับลืมเรื่องนี้ไปสนิท ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเฉินไช่ได้พูดคุยกับมู่หลงเทียนชิงและมู่หลงหงเหลียนเกี่ยวกับยักษ์สาสวรรค์โบราณ ดังนั้นเมื่อเฉินไช่พูดถึงยักษ์สาสวรรค์โบราณรอยยิ้มของทุกคนจึงอันตรธานไปในฉับพลัน เห็นทีว่าข้าจำเป็นต้องค้นหาวิธีดูดซับอำนาจพลังสถานพิภพเสียแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นปัจจุบันพวกเขาทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญท้าพิภพหากได้ควบคุมอำนาจพลังท้าพิภพที่กล้าแกร่งย่อมถือว่ามีความแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว แต่สำหรับอำนาจพลังสถานพิภพนั้นเพียงฟังจากชื่อก็รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นอำนาจพลังที่กล้าแกร่งกว่าอำนาจพลังท้าพิภพหลายเท่าตัว เหตุผลที่เผ่าพันธุ์ยักษ์สาสวรรค์โบราณมีความน่ากลัวก็เป็นเพราะพวกมันบางคนอย่างถึงอำนาจพลังสถานพิภพเฉินไช่กล่าวขึ้นหากเจ้าต้องการอย่างถึงอำนาจพลับงอสถานพิภพเจ้าจำเป็นต้องบ่มเพาะกายเนื้อให้ทรงพลังอย่างไรก็ตามยักษ์สาสวรรค์โบราณมีกายเนื้อที่ทรงพลังมาตั้งแต่ถือกำเนิดทำให้รองรับอำนาจพลังที่กล้าแกร่งได้ ได้ยินเช่นนั้นมู่หลงเทียนชิงฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้เขาควักกล่องไม้ออกมายื่นส่งด้วยท่าทีเร่งรีบพร้อมกล่าวขึ้นว่าเฉินเซี่ยงนี่คือผลสวรรค์ดวงจิตเทพหากเจ้าสามารถกลั่นปรุงเป็นเม็ดยาข้ารับรองว่ามันจะส่งเสริมให้กายเนื้อแข็งแกร่งได้อย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงรับกล่องไม้มาเปิดดูผลสวรรค์ดวงจิตเทพก่อนพบว่ามันเป็นผลไม้โปร่งใสดูคล้ายผลึกใสรูปทรงหัวใจ เฉินไช่เคยบอกกับพวกเราว่าสาเหตุที่กายเนื้อของยักษ์สาสวรรค์โบราณแข็งแกร่งกว่ากายเนื้อมนุษย์ก็เป็นเพราะพวกมันมีหัวใจที่ทรงพลังเฉกเช่นอสูรร้าย มู่หลงเทียนชิงหันไปสบตากับเฉินไช่เมื่ออีกฝ่ายพยักหน้าเขาจึงกล่าวต่อว่าในเมื่อหัวใจของยักษ์สาสวรรค์โบราณเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กายเนื้อได้ผลสวรรค์ดวงจิตเทพที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับหัวใจก็จะทำให้กายเนื้อมีความแข็งแกร่งได้เช่นกัน เฉินเซี่ยงพยักหน้าเช่นนั้นข้าจะพยายามกลั่นปรุงมันให้ได้ ผลสวรรค์ดวงจิตเทพมีเปลือกนอกที่เปราะบางอย่างยิ่งเพียงแต่สัมผัสก็ทำให้รู้สึกว่ามันพร้อมจะบุบสลายไปด้วยการออกแรงบีบเค้นเพียงเล็กน้อยแล้วไฉนมันถึงให้สรรพคุณสร้างเสริมความแข็งแกร่งของหัวใจ เมื่อครุ่นคิดถึงประเด็นดังกล่าวมันก็กลายเป็นสิ่งที่ค่อนข้างย้อนแย้งอย่างเห็นได้ชัด หลังจากได้รับผลสวรรค์ดวงจิตเทพเฉินเซี่ยงก็ต้องการทดลองสกัดกลั่นมันทันทีเพราะอำนาจพลังสถานพิภพและเส้นชีพจรสวงสวรรค์ที่ปรากฏขึ้นในโลกทะเลเทพเป็นสิ่งกระตุ้นให้เขาเกิดความอยากรู้เห็นอย่างที่สุดแต่ดูเหมือนว่ากายเนื้อและหลักฐานพลังของเขาในปัจจุบันยังไม่เพียงพอต่อเงื่อนไขในการดูดซับอำนาจพลังสถานพิภพ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ